อ่าครับ มื้อนี้ก็พามาครับ
วิถีชาวบ้านครับ
พามา จับแมงจีซอนเนาะครับผม
แบบบ้านๆครับบ้านๆ
แบบบ้านๆเนาะ ก็บ่มีหยังหลาย มีแค่เสียงครับ หลอดไฟแล้วก็กะมังใส่น้ำครับผม นี่ครับก็ จับมาครับ มาเรื่อยๆครับผม
นี่มานั่งกินเหล้าซื่อๆครับ
อืม ก็มีของแก่แก่เมื่อย <laughs> นิดหน่อย
พอดีจวด พอดีจวด
ว่าได้จวดว่าได้จวด
เฮียดูน้ำมาที่ดักแล้วใช่ดิ
ครับจวดจวดครับผม <laughs>
เดี๋ยวโชว์แน่เฮีย
ว่าได้จวดอยู่นี่
เฮีย
พี่น้อง
เบิ่งกันครับ
เนี่ยพอได้จวดอยู่
พอได้จวดอยู่ครับผม
แล้ว
เนี่ย
โลกว่า
การที่จะเขาบ่เขาแม่งเขาบ่เขาคือเสียงครับ เสียงตัวหลักเลยครับ ไฟบ่ต้อง อิหยังมากครับบ่ต้องใส่ไฟ
เราใส่ไฟสีครับ
ล่อแมงดาล่อแมงจีซอนหรอกครับ
ใส่ไฟธรรมดาครับ
ไฟธรรมดาเฮาเนี่ยครับขอให้เสียงมีแค่เสียงครับ เสียงเข้ากระโหลดตาม YouTube ตาม เอ่ออินเทอร์เน็ตทั่วไปครับผม
อย่าเพิ่งไปแยกมันนี่ตรงนี้เนี่ย
นี่ครับก็จับกันเรื่อยๆครับได้เรื่อยๆ เข้าเรื่อยๆครับ
มือหนึ่งเจ็ดแปดโลเนี่ยอยู่สบายครับ
เขาแม่นไปทุ่งนาที่ดี หาของ
ไม้ที่เฮาดักก็คือจังซี่ครับจะเป็นคลอง
ริมคลอง ไม่เสียไฟ
ริมคลอง
จะเป็นคลองครับ
อืม
ของตามหมู่บ้าน
คลอง ที่โล่งๆครับ ที่เฮา ที่เฮาดักไว้นะ ครับบินมาเรื่อยๆนะครับ
เลยเลย
บินมาเรื่อยๆแล้วเนี่ย นะ
จับเบิดขึ้นครับดูสิจับเบิดขึ้น จับเบิดขึ้นเลยสิเบิดเหลือ จับบุ้มให้ก่อนนะ
ถ้าบ่เมาก่อนนะ
เออจับบุ้มมาก่อน
อย่างนี้ขุด
ได้เบิดขึ้น
อย่างนี้ขุดกระมังลงจังหน่อย ไอ้ดีพึ่งมือแรกมือแรก
อันนี้เทสเทสทดลอง
ถ้าอยากให้ดีก็ต้องขุดกำมังครับเพิ่นว่า เซียนหมูเพิ่นว่าครับผม เซียนหมูเพิ่นว่าต้องขุดกำมังลงแล้วก็ให้ปากเสมอกับดินครับเดี๋ยวมันจะตายลงไปเองครับผม อันนี้คุยหาครับคุยหา
อืมเสียหลองเสียหลอง
อันนี้เสี้ยนร้องครับ
เสียหลอง
นี่ครับ นี่ มาคุยมาเคลียร์ครับ
จับเสียนมาเอง
นี่ครับมาเรื่อยๆครับผม มาเรื่อยๆ
แต่เฮาขี้ข้านมาจับก็ทิ้งไว้มันเสาแล้วมาเก็บเกียร์ก็ได้
นี่ครับ โอ้หลายแห้งครับ วิธีหากินแบบบ้านๆครับผม
เนี่ย
ไม่ต้องหยังหลายครับ
เมนูให้ยังไงเมนู ทอด
ทอดก็ได้ครับป่นก็ได้แบบนี้
เมนูก็ทอด
จานเจียวที่บ่ได้
ทอดกับ
ของคน
ตำป่น <laughs> ได้เบิดครับผม
ก้อยแล่นเลยวะก้อยก้อยย่างก้อยย่าง
กล้วยย่าง
ไหวมาก ก้อยย่าง โอ้บ่ได้บ่ได้อะ
ก้อยย่างแมงจีซอนก็ได้ครับผม
หัวพี่ผายก้อยย่างก้อยย่าง
ครับก็ ทำนี้เนาะครับผมเนาะ ก็
พอได้หู้พอได้หู้
ฝากติดตามช่องครับ เจน ซับฟานพันธุ์ไม้เนาะครับเนาะ คนปราจีนครับ
หากินแบบบ้านๆครับ
ไม่ก็มีเด้อคันอยากได้
ไม่ได้ก็มีบ่ ไม่ได้ก็มี
หากินทุกอย่างครับผม
ไม่ได้ก็มี
แนวหากินทุกอย่าง อันใดได้ตังค์เอาเบิด ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับผม